ซ้ายขวา
นั่นนั่นเอาละ
ไม่ค่ะ ไม่ได้ เดินไป
เสียงเสียงเลย
เราต้องไม่ส่งเสียงกันใช่ไหม
ใช่
วันนี้วันนี้พวกเราชาวจักรยานนะครับมากราบคุณแม่กัน คุณแม่ของหลวงพี่แป๊ะ วันนี้เป็นวันวันสุดท้ายตั้งบำเพ็ญกุศลณวัดนอก เป็นวันพุธที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ สำหรับพรุ่งนี้ก็จะเคลื่อนศพไป บรรจุณสุสานสุสุขาวดีนะครับ
ที่ไหน เนี่ยเนี่ยมาที่เนี่ย
โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านเลยครับที่มาร่วมงานกันวันนี้
กินต่อ
ดูดีๆสิ
กินค้างอยู่
สีดูดีๆนะดูดี
นี่แจก รุ่นแรก รุ่นแรกเลยอ่ะ รุ่นแรกรุ่นแรก ขึ้นถึงยอด ไปแก่พระธาตุ เก่งๆเราขึ้นได้แต่ว่าอ๋อหน่อย เดี๋ยวหน่อยก็เก่งไอ้ที่ยี่สิบสี่เนี่ย
พี่แป๊ะครับ
พี่ดากับพี่พร
ก็เดี๋ยวสุดท้าย
ส่งผิดที่เปล่า
สงสัย
เห็นไหมหลวงพี่เห็นไหม
เห็นเปล่า
ของเพิงหมาแหงนส่งวันแรกเลย
ไม่เห็นไม่
โอ้
ไม่มาที่นี่อะไม่รู้ไปศาลาไหนไม่รู้
อ่าดีละเดี๋ยวจะได้ตามเรื่องถูก
ไว้โดนไว้ของกล้องออกมา
โอ้
ไปอยู่นู่น มุมสุดนอกมันไม่มี
พรุ่งนี้ใครว่างมา ไปกัน
กี่โมงหลวงพี่กี่โมงนะเคลื่อน
เก้าโมงครึ่งเริ่มพิธีแล้วก็สิบเอ็ดโมงครึ่ง
สิบโมงเคลื่อนนะสิบ
โมงแม่กันยาว
เดี๋ยวขออนุญาต พี่ Taksin เดี๋ยวถ่ายอนุญาตพวกแบงค์
ได้ครับ ได้ครับเชิญครับเชิญครับ
เนี่ยครับ